สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับหลานบอยนะฮะกินไปสไตล์ลีนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผมก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปกินขนมหวานนะครับ ที่มีชื่อเรียกว่าโอเอลนะครับอ่าตอนนี้ก็อยู่ในซอยรมณีย์นะครับผมในย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เมืองสวยนะฮะในสไตล์ชิดชิสโนโปรตุกีสนะครับผม อ่าในซอยนี้ก็โหมีแบบที่ถ่ายรูปนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมร้านรวงค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะที่นี่นะครับเดินเข้ามาในซอยนี้นะฮะก็มีร้านกาแฟมีร้านอะไรชิคๆให้ถ่ายรูปได้นะครับอ่าตอนนี้นะฮะก็อยู่ร้านที่พรทิพย์ทาวน์นะครับก็ขายพวกขนมหวานขายของฝากอะไรพวกนั้นนะครับผมอ่าเข้ามาในร้านนะบรรยากาศก็เป็นแบบไม้ๆนะฮะก็มีขนมขายนะครับอ่าวันนี้เราจะมากินโอเอลกันนะครับผม นะฮะเป็นขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับอ่าโอเอลนะฮะ เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับผมของจังหวัดภูเก็ตนะฮะได้มาจากวุ้นของเมล็ดโอเอลอ่าเป็นพืชจำพวกมะเดื่อนะฮะ นะครับผมหรือชื่อย่อเป็นประเภทหนึ่งของตีนตุ๊กแกเกาะผนังหรือมะเดื่อเถานะครับผมลักษณะคล้ายเม็ดแมงลักที่แช่น้ำแล้วใช้เมือกของโอเอลนะฮะมาผสมกับเมือกของกล้วยน้ำว้านะครับใส่เจี้ยจอนะครับผมเพื่อให้โอเอลเกาะตัวเป็นก้อนนะฮะแล้วก็นำมาใส่น้ำเชื่อมน้ำแข็งใสกินแก้ร้อนในได้นะครับดับกระหายได้นะครับผมนะฮะส่วนมากนะครับที่นิยมรับประทานกันนะครับผมก็จะใส่ถั่วแดงนะฮะแล้วก็เฉาก๊วยกันนะครับผมอ่าเป็นไงฮะข้อมูลแน่นไหมฮะแน่นไหมฮะแน่นดีครับอ่านเอาเลยครับผมอ่านดิครับฮะโอ้ยอันนี้ที่ผมสั่งนะครับเป็นแบบอ่าแบบ ชุดใหญ่อะแบบรวมอะรวมมิตรมาเลยครับผมก็มีอ่าอะไรอะ มีมีเม็ดของของจีนๆอะมีเก๋ากี้เนาะมีเก๋ากี้มีอ่าลำไย มี โอ้หลายอย่างอะฮะที่แบบแก้ร้อนในอะเออแบบทานแล้วสดชื่นแล้วก็มีตัวโอเอลนะฮะได้เป็นแบบเออใสๆนะครับผมรสชาติก็เหมือนน้ำแข็งใสนะฮะเหมือนน้ำแข็งใสทั่วไปนะครับก็หวานๆนะฮะก็ใส่น้ำแดงนะครับผมแต่ส่วนผสมเนี่ยเขาก็มีโอเอลมีอ่า ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยผลไม้อบแห้งนะฮะแล้วก็อ่า อ่าพืชของจีนอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบทานกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อร่อยดีครับก็ตอนที่ก่อนที่มาทานโอเอลนะครับผมก็ไปโซโล่นะครับข้าวแกงใต้มาครับโอ้โฮรู้เรื่องเลยครับอย่างเผ็ด อย่างเผ็ดนะครับก็มาเดินเล่นนะครับผมดมทำไมอะ ดมทำไมอะมณฑลก็ดมๆไปครับอยากรู้รสชาติกลิ่นมันเป็นยังไงวะก็ดมๆดูนะครับก็สดชื่นดีครับร้านพรทิพย์นะครับก็บรรยากาศก็ดีนะครับมีมุมให้ถ่ายรูปอะไรเยอะแยะครับผมถ้วยนี้นะครับผมสั่งมานะ อื หกสิบเก้าบาท หกสิบเก้าบาทนะฮะ อันนี้ก็เรียกน้องเขาดู เฮ้ย อันนี้เม็ดอะไร เอาเม็ดอะไรฮะ อ๋อ ที่เม็ด เม็ด อะไรนะ <laughs> ผมลืมว่า เม็ดเล็กๆอ่ะ ที่ที่ใส่กับ เป็น เป็น เป็นอะไรอ่ะ เกากี้ เกากี้ เออ เกากี้ เกากี้ อ่า มีเกา เกากี้เราไม่แบบ อย่างในต้มๆอะไรเงี้ย เราก็ มันก็อีกสีหนึ่งแล้ว แต่เกากี้นี่มันก็อีกสีหนึ่งนะฮะผม อร่อยดีครับ แบบ โอ้โห นี่ไปนี่อย่างร้อนเลยนะ ก็สดชื่นดีนะครับ ใครไปภูเก็ตนะฮะ อย่าลืมเลยนะ ของดีเลยนะ อร่อยเลยนะครับผม โอ้โห เอลฮะ ก็มีหลายร้านอยู่เหมือนกันครับ แต่ผมเลือกร้านนี้เพราะว่าผมไปช่วงเช้าๆเนาะ ร้านอื่นก็ยังไม่เปิดกันนะครับ ผมก็ไปร้านนี้ ทางร้านนี้ก็มีแบบ ที่ของลงของเล่นนะฮะ ถ่ายลงถ่ายรูปได้นะครับผม สาวๆคงชอบนะฮะ ก็ร้านก็ตกแต่งสวยงามดีเหมือนกันครับผม ก็ วางเข้าไปฮะ แล้วก็มันอยู่ในตัวแบบ อ่า downtown อะฮะ ที่อยู่ อ่า เส้น อ่า เมืองเก่านะครับผม นะฮะ ก็มีตึกร้างบ้านช่องเก่าๆในสไตล์ชิโนโปรตุเกสครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับหลานบอยนะฮะ กับช่องกินไปสไตล์ลีนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม หวานสดชื่นนะครับผม ยังไงกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ